สวัสดีครับ ผมผู้นำกลุ่มนะครับ ชื่อนายราชานนท์สุริคำนา นิสิตพยาบาลชั้นปีที่สอง มาจากจังหวัดมหาสารคามครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชนา หาญไพศาล เป็นผู้นำกลุ่มร่วมค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาทำการวาดภาพกันนะครับ เป็นกิจกรรมศิลปะบำบัดนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในกลุ่มมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ สอง เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในกลุ่ม มีสมาธิในการทำกิจกรรมนะครับ และ สาม เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในกลุ่มมีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นนะครับ ครับ ต่อไปเราจะให้ผู้รับบริการแนะนำตัวทีละคนนะครับ เริ่มจากฝั่งนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องป๊อปคอร์นชีสนะคะ จากโคราชค่ะ
ครับฝั่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลิลลี่ศรีสมานนะคะ มาจากยู ซี โอ
ครับ คุณปอคอนคุณลิลลี่นะครับ ต่อมาเราจะมาทำการตกทำข้อตกลงระหว่างทำกิจกรรมนะครับ คุณป๊อปคอนมีข้อเสนอแนะไหมครับ
อยากให้เพื่อนนิ่งๆเงียบๆ แล้วก็
ไม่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 โอ
ยกมือขึ้นเวลามีคำถามค่ะ
ครับ ข้อแรกเป็นยกมือก่อนถามคำถามนะครับ คุณลิลลี่มีข้อเสนอแนะไหมครับ
ไม่มี
ครับ งั้นข้อตกลงที่สองจะเป็นไม่พูดคำหยาบนะครับ และข้อตกลงที่สามต้องยกมือก่อนพูดนะครับ ครับ เอ่อ คุณป๊อปคอน การวาดภาพมีกี่ประเภทเหรอครับ
มีหลายประเภทอยู่นะคะ เยอะมากเลย
อืมมีหลายประเภทนะครับ แล้วคุณลิลลี่ล่ะครับ การวาดภาพมีกี่ประเภทครับ
มีหนึ่งประเภท
อืม คุณป๊อปคอนเคยวาดภาพไหมครับ
เคยค่ะ ตอนนั้นเพิ่งออกจากท้องแม่เลยค่ะ แล้วก็วาดรูปเลย
อืม แล้วคุณลิลลี่ล่ะครับ เคยวาดรูปไหมครับ
เคยวาดค่ะ
ครับ ต่อไปผู้นำกลุ่มจะทำการแจกกระดาษให้วาดรูปนะครับ เลือกสีตามใจชอบเลยนะครับ ครับคุณป๊อปคอร์นขอถามหน่อยนะครับว่าทำไมภาพนี้มีเมฆฝนเหรอครับ
เมฆฝนก้อนนี้นะคะ มัน ก็เหมือนความรู้สึกเสียใจของหนูอะค่ะ แบบมันเศร้ามากๆน้ำตาที่ไหลลงก็เป็นเหมือนฝนก้อนนี้แหละค่ะ ฝนแต่ละหยดก็เหมือนน้ำตาของหนูแต่ละหยดนั่นแหละค่ะ
อืมคุณลิลลี่ให้กำลังใจคุณป๊อปคอร์นหน่อยครับ
ไม่เป็นไรนะป๊อปคอร์นชีส ฝนตกก็กางร่มนะพรุ่งนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นไม่เป็นไรนะโอโอ
ครับคุณป๊อปคอร์นไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วครับสู้ๆนะครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมดอกไม้บานนะคะ จะให้ผู้รับบริการ ลุกขึ้นนะคะ แล้วก็เต้นตามผู้นำค่ะ
เพลงอะไรคะ
ดอกไม้บานค่ะ
อยากเต้นท่าทองสาวค่ะ
เราลุกขึ้นเลยนะคะ
อะไรนะคะ
ลุกขึ้นได้เลยค่ะ
เป็นท่าทองสาวไหมคะ
ดอกไม้บานค่ะ
โอ้แย่จังเลยอ่ะ
ไม่ได้เต้นเลยเราอะก็นึกว่าจะเป็นเพลงแต่
เออ
นี้
อยาก
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
สรุปวัตถุประสงค์วันนี้นะคะ เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในกลุ่มเกิดความคิดสร้างสรรค์ หัวข้อนี้ทำสำเร็จกันไหมคะ
สำเร็จค่ะ
ค่ะ เย้ ค่ะ ต่อมานะคะ เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในกลุ่มนะคะ มีสมาธิในการทำงาน หัวข้อนี้นะคะทำสำเร็จกันไหมคะ
สำเร็จค่ะ
ค่ะ ท้ายนะคะ เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในกลุ่มมีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น หัวข้อนี้สำเร็จกันไหมคะ
สำเร็จค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่ตั้งใจทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ กิจกรรมในครั้งหน้าก็ขอให้ตั้งใจทำอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะได้กลับบ้านเร็วๆกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ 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 เย้